ก่อนที่เราจะเริ่ม ผมอยากให้คุณถามตัวเองอย่างตรงไปตรงมาสักข้อหนึ่ง ชีวิตของคุณตอนนี้กำลังขยับ หรือแค่วนอยู่ที่เดิมในรูปแบบใหม่ หลายคนทำงานหนักขึ้น พยายามมากขึ้น และอดทนมากขึ้น แต่ผลลัพธ์กลับไม่ต่างจากเดิม ไม่ใช่เพราะคุณไม่เก่ง ไม่ใช่เพราะคุณไม่พยายาม แต่เพราะคุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางเดียวกับคนส่วนใหญ่ โลกนี้ไม่ได้ขาดคนขยัน โลกนี้ขาดคนที่กล้าคิดต่าง และยืนระยะกับความต่างนั้นได้จริง ความจริงที่เจ็บคือ ถ้าคุณใช้วิธีเดียวกับคนส่วนใหญ่ คุณจะได้ผลลัพธ์แบบคนส่วนใหญ่ และถ้าคุณยังเลือกความปลอดภัยเหมือนเดิม ชีวิตก็จะปลอดภัย แต่ไม่เติบโต การเติบโตไม่เคยเกิดจากการทำให้ใครสบายใจ มันเกิดจากการตัดสินใจบางอย่าง ที่ทำให้คุณต้องยืนอยู่นอกฝูง ต้องถูกตั้งคำถาม และต้องอดทนกับช่วงเวลาที่ไม่มีใครเข้าใจคุณ ในตอนนี้ ผมไม่ได้จะชวนคุณเป็นคนแปลก ไม่ได้จะชวนคุณขัดสังคม แต่จะชวนคุณมองความจริงว่า คนที่เติบโตจริงในทุกยุค ล้วนกล้าแตกต่างในจุดที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าเลือก จากนี้ไปเราจะค่อยๆ แกะให้เห็นว่า การเติบโตหมายถึงอะไรจริงๆ ทำไมความเหมือนถึงพาคุณไปได้ไกลจำกัด ความแตกต่างแบบไหนที่สร้างพลังในระยะยาว ราคาที่ต้องจ่ายของการคิดต่างคืออะไร และทำไมความโดดเดี่ยวจึงไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นสัญญาณว่าคุณกำลังออกจากค่าเฉลี่ย ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตยังไม่ไปไหน ถ้าคุณรู้ว่าตัวเองทำได้มากกว่านี้ และถ้าคุณเริ่มตั้งคำถามกับเส้นทางเดิมของตัวเอง ตอนนี้อาจเป็นเวลาที่คุณต้องกล้าแตกต่าง เพื่อเติบโตอย่างแท้จริง
คนจำนวนมากเข้าใจคำว่าเติบโตผิดตั้งแต่ต้น พอได้ยินคำนี้เรามักนึกถึงรายได้ที่เพิ่มขึ้น ตำแหน่งที่สูงขึ้น หรือการมีคนยอมรับมากขึ้น ซึ่งทั้งหมดนั้นไม่ผิด แต่เป็นเพียงผลลัพธ์ปลายทาง ไม่ใช่แก่นของการเติบโต การเติบโตที่แท้จริงไม่ได้เริ่มจากตัวเลข แต่มันเริ่มจากระดับความคิดและรูปแบบการตัดสินใจ คุณอาจมีรายได้เพิ่ม แต่ถ้ายังคิดแบบเดิม คุณอาจมีตำแหน่งสูงขึ้น แต่ถ้ายังใช้พลังชีวิตเท่าเดิม คุณอาจดูเหมือนก้าวหน้า แต่จริงๆ แค่ขยายภาระในระดับเดิม นี่ไม่ใช่การเติบโต แต่มันคือการอยู่ในลูปที่ใหญ่ขึ้น การเติบโตจริง คือการขยับออกจากค่าเฉลี่ย จากวิธีคิดแบบเดิม จากวิธีใช้เวลาแบบเดิม จากวิธีรับมือกับปัญหาแบบเดิม เมื่อระดับความคิดไม่เปลี่ยน ต่อให้เปลี่ยนงาน เปลี่ยนสภาพแวดล้อม หรือเปลี่ยนคนรอบตัว สุดท้ายชีวิตก็จะพาคุณกลับมาอยู่ในจุดเดิมเสมอ เพราะสิ่งที่กำหนดเพดานชีวิตไม่ใช่โอกาส แต่คือกรอบความคิด อีกมุมหนึ่งที่คนไม่ค่อยพูดถึงคือ การเติบโตมักมาพร้อมกับความไม่สบายใจ ถ้าทุกอย่างในชีวิตยังรู้สึกคุ้นเคย สบาย และควบคุมได้ทั้งหมด มีโอกาสสูงมากที่คุณยังไม่ได้เติบโต เพราะสมองและตัวตนของคุณยังไม่ถูกบังคับให้ขยาย การเติบโตคือการยอมรับว่า สิ่งที่เคยใช้ได้อาจใช้ไม่ได้อีก สิ่งที่เคยมั่นใจอาจไม่พออีกต่อไป และตัวคุณในเวอร์ชั่นเดิมอาจไม่เหมาะกับอนาคตที่คุณอยากไปถึง คนที่เติบโตจริงจะเริ่มวัดชีวิตจากคำถามที่ลึกขึ้น ไม่ใช่แค่ทำยังไงให้ได้มากขึ้น แต่คือทำยังไงให้ผมไม่ติดอยู่ที่ระดับเดิม ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ แล้วเริ่มรู้สึกไม่สบายใจเล็กๆ นั่นอาจไม่ใช่สัญญาณว่าเนื้อหานี้แรงเกินไป แต่มันอาจเป็นสัญญาณแรกของการเติบโตที่กำลังเริ่มต้น มนุษย์ถูกสอนให้เหมือนตั้งแต่ยังไม่รู้จักคำว่าเลือก เหมือนในห้องเรียน เหมือนในระบบการทำงาน เหมือนในความฝันที่สังคมบอกว่าปลอดภัย ความเหมือนให้ความรู้สึกอบอุ่นใจ เพราะมันทำให้คุณไม่โดดเดี่ยว ไม่ถูกจับตา ไม่ต้องอธิบายตัวเองมากเกินไป และนั่นคือเหตุผลที่คนส่วนใหญ่เลือกมัน แต่ในโลกของผลลัพธ์ ความเหมือนคือกับดักที่แนบเนียนที่สุด เมื่อคุณทำในสิ่งเดียวกับคนจำนวนมาก คุณไม่ได้แข่งขันกับคนเก่งไม่กี่คน แต่กำลังแข่งขันกับฝูงชน ซึ่งหมายความว่าต่อให้คุณพยายามแค่ไหน ผลลัพธ์ก็จะถูกเฉลี่ยลงโดยระบบอัตโนมัติ นี่คือความจริงที่ไม่ค่อยมีใครบอก ตลาดแรงงานไม่ให้รางวัลกับความพยายาม แต่มันให้รางวัลกับความแตกต่างที่มีคุณค่า ถ้าคุณมีทักษะเหมือนคนอื่น คิดเหมือนคนอื่น และตัดสินใจเหมือนคนอื่น คุณก็จะถูกประเมินเหมือนคนอื่น และถูกแทนที่ได้ง่ายเหมือนคนอื่น ความเหมือนจึงพาคุณไปได้แค่ระดับหนึ่ง ระดับที่ยังไม่ต้องเสี่ยง ระดับที่ยังไม่ต้องรับแรงต้าน ระดับที่ยังไม่ต้องรับผิดชอบกับการตัดสินใจของตัวเองจริงๆ แต่เมื่อถึงจุดหนึ่ง เส้นทางที่เหมือนจะเริ่มแคบลง การแข่งขันจะสูงขึ้น และพื้นที่สำหรับการเติบโตจะหายไป อีกเหตุผลหนึ่งที่ความเหมือนอันตรายคือ มันหลอกให้คุณรู้สึกว่ากำลังก้าวหน้า ทั้งที่จริงคุณแค่เคลื่อนที่ไปพร้อมกับฝูง คุณอาจยุ่งขึ้น เหนื่อยขึ้น แต่ไม่ได้ขยับระดับชีวิตขึ้นตามไปด้วย คนจำนวนมากทำงานหนักทั้งชีวิต แต่ไม่เคยหลุดจากค่าเฉลี่ย ไม่ใช่เพราะเขาไม่ดีพอ แต่เพราะเขาไม่เคยออกจากเส้นทางที่ทุกคนเลือก ความเหมือนจึงไม่ใช่ความผิด มันเป็นแค่ทางเลือก แต่ถ้าคุณหวังผลที่ต่าง คุณไม่สามารถใช้วิธีเดียวกับคนส่วนใหญ่ได้ และตรงนี้เองคือจุดที่ความแตกต่างเริ่มมีความหมาย
เมื่อพูดถึงคำว่าความแตกต่าง หลายคนจะนึกถึงการแหกคอก การทำตัวสวนกระแส หรือการไม่สนใคร แต่ความแตกต่างที่พาคนไปได้ไกลจริง ไม่ใช่ความต่างที่เสียงดัง มันคือความต่างที่เงียบ และยืนระยะได้นาน ความแตกต่างแบบแรกที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าเลือก คือการคิดระยะยาว ในโลกที่ทุกอย่างเร่งให้ได้ผลเร็ว คนที่เลือกลงทุนกับสิ่งที่ยังไม่เห็นผล มักถูกมองว่าช้าหรือไม่ทันเกม แต่ความจริงคือ ผลลัพธ์ใหญ่แทบทั้งหมดต้องการเวลาเป็นต้นทุน คนที่กล้าคิดระยะยาวต้องยอมแลกกับความไม่แน่นอน ต้องทำงานโดยไม่มีเสียงยืนยัน และต้องเชื่อในสิ่งที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ในวันนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ทน ความแตกต่างแบบที่สองคือการลงลึกในสิ่งเดียว ในขณะที่โลกชอบยกย่องคนที่ทำได้หลายอย่าง คนที่เติบโตจริงมักเลือกตัดมากกว่าเพิ่ม ตัดสิ่งที่ไม่จำเป็น และทุ่มพลังให้กับทักษะหลักเพียงไม่กี่อย่าง การลงลึกเป็นเรื่องน่าเบื่อในช่วงแรก ไม่มีความตื่นเต้น ไม่มีภาพลักษณ์เท่ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความลึกจะกลายเป็นกำแพงที่คนอื่นข้ามไม่ได้ ความแตกต่างแบบที่ สาม คือการทำในวันที่ไม่มีใครเห็นค่า ไม่มีคำชม ไม่มีรางวัล ไม่มีคนรับรู้ นี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่เลิก เพราะมนุษย์ต้องการการยืนยัน แต่คนที่เติบโตจริงสามารถทำต่อได้แม้ไม่มีใครมอง และความแตกต่างสุดท้ายที่คนไม่ค่อยพูดถึง คือการกล้ารับผิดชอบเต็มที่กับการเลือกของตัวเอง ไม่โทษสภาพแวดล้อม ไม่โทษโชค ไม่โทษใคร เพราะการคิดต่างหมายถึงการยอมรับว่าถ้าผลลัพธ์ออกมาไม่ดี ไม่มีใครให้โยนความผิดได้ นี่คือเหตุผลที่คนส่วนใหญ่ไม่เลือกความแตกต่าง ไม่ใช่เพราะมันผิด แต่เพราะมันหนัก และต้องใช้ความแข็งแรงภายในมากกว่าที่คนคิด ความแตกต่างที่แท้จริงจึงไม่ใช่การประกาศตัว แต่มันคือการใช้ชีวิตในแบบที่คุณรู้ว่า ระยะยาวแล้ว มันพาคุณไปได้ไกลกว่าเส้นทางเดิม ก่อนจะพูดถึงผลลัพธ์ของความแตกต่าง ต้องพูดถึงราคาของมันก่อน เพราะไม่มีความแตกต่างใดในโลกนี้ที่ได้มาโดยไม่ต้องจ่ายอะไรเลย ราคาข้อแรกคือการไม่ถูกเข้าใจ เมื่อคุณเลือกเส้นทางที่คนส่วนใหญ่ไม่เลือก คุณจะไม่สามารถอธิบายทุกอย่างให้คนรอบตัวเข้าใจได้ บางคนจะสงสัย บางคนจะตั้งคำถาม และบางคนจะตัดสินคุณจากมุมมองของเขาเอง ไม่ใช่เพราะคุณผิด แต่เพราะกรอบความคิดของเขาไม่รองรับเส้นทางที่คุณเดินอยู่ ราคาข้อที่ สอง คือการถูกตั้งคำถามในช่วงที่ยังไม่มีผลลัพธ์ ตราบใดที่ผลลัพธ์ยังไม่ปรากฏ ความแตกต่างของคุณจะถูกมองว่าเสี่ยง ไม่มั่นคง หรือไม่ฉลาดพอ นี่คือช่วงที่หนักที่สุด เพราะคุณต้องแบกรับทั้งความไม่แน่นอน และเสียงรบกวนจากภายนอกพร้อมกัน และคนส่วนใหญ่ก็ล้มเลิกตรงจุดนี้ ราคาข้อที่ สาม คือการถูกมองว่าแปลกหรือไม่เข้าพวก มนุษย์มีสัญชาตญาณต่อต้านสิ่งที่ไม่เหมือน ไม่ใช่เพราะมันอันตราย แต่เพราะมันทำให้กรอบเดิมสั่นคลอน เมื่อคุณไม่ทำเหมือนคนอื่น การมีอยู่ของคุณคือการตั้งคำถามกับวิถีชีวิตของเขาโดยไม่ตั้งใจ และนั่นทำให้บางคนไม่สบายใจ ราคาข้อที่ สี่ คือความเสี่ยงที่ต้องรับด้วยตัวเอง การคิดต่างไม่มีใครค้ำประกัน ไม่มีสูตรสำเร็จให้ลอก และไม่มีใครรับผิดแทนคุณได้ ถ้ามันล้มเหลว คุณต้องยอมรับมันด้วยตัวเอง โดยไม่สามารถโทษระบบ หรือโยนความผิดให้ใคร และราคาสุดท้ายคือการต้องแข็งแรงกว่าปกติในช่วงที่ยังไม่มีใครเห็นค่า ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีคำชม มีแค่คำถามในหัวคุณเองว่า ทางที่เลือกอยู่นี่ถูกจริงไหม คนที่ไปต่อได้ไม่ใช่คนที่ไม่กลัว แต่คือคนที่กลัวแล้วยังไม่ถอย นี่คือเหตุผลที่ความแตกต่าง ไม่ใช่เส้นทางของคนส่วนใหญ่ ไม่ใช่เพราะมันไม่มีคุณค่า แต่เพราะมันต้องใช้ความแข็งแรงภายในมากกว่าที่คนส่วนใหญ่พร้อมจะมี และถ้าคุณยังอยู่ตรงนี้ ยังฟังมาถึงตรงนี้ บางทีคุณอาจจะเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่พร้อมจะจ่ายราคานั้น
เมื่อคุณเริ่มเลือกเส้นทางที่แตกต่าง สิ่งหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คือความโดดเดี่ยว ไม่ใช่ความโดดเดี่ยวเพราะไม่มีใครอยู่ แต่เป็นความโดดเดี่ยวเพราะคนที่เคยเดินข้างคุณ เริ่มเดินคนละทาง บทสนทนาที่เคยเข้ากัน เริ่มไม่ลิกเหมือนเดิม เป้าหมายที่เคยคล้ายกัน เริ่มไม่ตรงกันอีกต่อไป และตรงจุดนี้เอง หลายคนเริ่มสงสัยตัวเอง คิดว่าตัวเองผิด หรือกลัวว่ากำลังหลงทาง แต่ความจริงคือ ความโดดเดี่ยวไม่ใช่สัญญาณของความล้มเหลว มันคือสัญญาณว่าคุณกำลังออกจากค่าเฉลี่ย ถ้าคุณยังคิดเหมือนเดิม ใช้ชีวิตเหมือนเดิม คุณจะไม่รู้สึกโดดเดี่ยว เพราะคุณยังอยู่ในฝูง ความโดดเดี่ยวเกิดขึ้น ก็เพราะจังหวะชีวิตของคุณเริ่มไม่ตรงกับคนรอบข้าง อีกเหตุผลหนึ่งที่ความโดดเดี่ยวถูกมองเป็นปัญหา เพราะมนุษย์ผูกคุณค่าของตัวเองไว้กับการยอมรับจากคนอื่น แต่ในช่วงของการเติบโตจริง การยอมรับจากภายนอกมักมาช้ากว่าการเปลี่ยนแปลงภายในเสมอ คุณจึงต้องอยู่กับช่วงเวลาที่ตัวคุณเปลี่ยนไปแล้ว แต่โลกยังไม่เห็น ความโดดเดี่ยวจึงเป็นช่วงเวลาของการจัดระเบียบตัวเอง เป็นช่วงที่คุณได้ยินเสียงความคิดของตัวเองชัดขึ้น ได้ทบทวนว่าอะไรสำคัญจริง และอะไรเป็นแค่แรงกดดันจากสังคม คนที่เติบโตจริงไม่ได้หนีความโดดเดี่ยว แต่ใช้มันเป็นพื้นที่ฝึกความแข็งแรงภายใน
เพราะถ้าคุณยังต้องการเสียงยืนยันตลอดเวลา คุณจะไม่สามารถเดินเส้นทางที่ยังไม่มีใครพิสูจน์ได้ และสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือ เมื่อคุณยืนระยะกับความโดดเดี่ยวได้ โลกจะค่อยๆ เปลี่ยนท่าที คนที่เคยห่างจะเริ่มกลับมามอง บางคนจะเริ่มถาม และบางคนจะเริ่มอยากเข้าใจ ไม่ใช่เพราะคุณอธิบายเก่งขึ้น แต่เพราะผลลัพธ์เริ่มพูดแทนคุณ ความโดดเดี่ยวจึงไม่ใช่ปลายทาง มันเป็นแค่ช่วงทางผ่านของคนที่กำลังเติบโตเร็วกว่าสภาพแวดล้อมรอบตัว ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่ากำลังเดินคนเดียว อย่ารีบถอยกลับไปหาฝูง เพียงเพื่อไม่ให้รู้สึกเหงา เพราะบางครั้งการเติบโตก็ต้องการพื้นที่เงียบๆ ที่มีแค่คุณกับเส้นทางของตัวเอง มีสิ่งหนึ่งที่คนจำนวนมากประเมินต่ำเกินไป แต่กลับเป็นตัวแปรที่ทรงพลังที่สุดของการเติบโต สิ่งนั้นคือ เวลา ในช่วงแรกของความแตกต่าง เวลาเหมือนศัตรู เพราะมันผ่านไปโดยที่ผลลัพธ์ยังไม่ชัด คุณทำสิ่งเดิมซ้ำๆ ฝึก ฝืน อดทน โดยไม่มีหลักฐานยืนยันว่ามันจะพาคุณไปถึงไหน นี่คือช่วงที่คนส่วนใหญ่หยุด ไม่ใช่เพราะทำผิด แต่เพราะรีบตัดสินเร็วเกินไป แต่ถ้าคุณยืนระยะได้ เวลาเริ่มเปลี่ยนบทบาท จากศัตรูกลายเป็นพวกเดียวกัน เวลาจะเริ่มทำหน้าที่คัดกรอง คนที่ทำแบบผิวเผินจะค่อยๆหายไป คนที่ไม่สม่ำเสมอจะค่อยๆ หลุดออกจากเกม และสิ่งที่คุณสะสมไว้เงียบๆ จะเริ่มเห็นผลในจังหวะที่คนอื่นเลิกพยายามไปแล้ว ความแตกต่างที่เคยถูกตั้งคำถาม จะเริ่มกลายเป็นจุดแข็ง ความสม่ำเสมอที่ไม่มีใครเห็นค่า จะเริ่มกลายเป็นความได้เปรียบ และความอดทนที่ดูไม่ฉลาด จะเริ่มแปลเป็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้ นี่คือเหตุผลที่คนที่เติบโตจริง มักดูเหมือนมาพร้อมโชค ทั้งที่ความจริงเขาแค่อยู่ในเกมนานพอ เมื่อเวลาทำหน้าที่ของมัน คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายตัวเองมากเหมือนเดิม ไม่ต้องพิสูจน์กับทุกคน และไม่ต้องโต้แย้งกับเสียงสงสัย เพราะผลลัพธ์จะกลายเป็นภาษาที่ชัดที่สุด และสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปอย่างเงียบๆคือ ความมั่นคงภายใน คุณจะเริ่มรู้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องเหมือนใครเพื่อมีคุณค่า และไม่จำเป็นต้องรีบเพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองถูก เวลาจะสอนคุณว่าการเติบโตไม่ใช่เรื่องของความเร็ว แต่เป็นเรื่องของการไม่หลุดจากเส้นทาง ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ และยังคงรู้สึกว่าเส้นทางที่คุณเลือกอาจช้า อาจเงียบ และอาจไม่มีใครเข้าใจในตอนนี้ อย่าเพิ่งตัดสินมัน เพราะบางเส้นทางต้องใช้เวลาเพื่อพิสูจน์ว่ามันพาคุณไปไกลกว่าที่คุณคิดไว้ตั้งแต่แรก
สุดท้ายแล้ว การเติบโตไม่ใช่เรื่องของการเอาชนะใคร แต่มันคือการไม่ยอมติดอยู่กับชีวิตในระดับเดิม ความเหมือนให้ความปลอดภัย แต่ความแตกต่างให้พื้นที่สำหรับการเติบโต
แม้มันจะมาพร้อมความไม่เข้าใจ ความโดดเดี่ยว และช่วงเวลาที่ต้องเดินโดยไม่มีเสียงยืนยัน ถ้าคุณกล้าจ่ายราคานั้น กล้ายืนระยะ และให้เวลากับเส้นทางของตัวเอง วันหนึ่ง ความแตกต่างที่เคยถูกตั้งคำถาม จะกลายเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายตัวเองอีกต่อไป การเติบโตเริ่มต้นเสมอ ในวันที่คุณกล้าเลือกไม่เหมือนคนส่วนใหญ่ และยังคงเดินต่อ แม้จะต้องเดินคนเดียวในช่วงแรก